แน่นอนนะคะซีเกมขายหน้าเรื่องการจัดการแข่งขันยังไม่พอ ตอนนี้ซีเกมขายหน้าเรื่องเกี่ยวกับการโกงการแข่งขัน โอ้ยกูละปวดหัวจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาเล่นกีฬามาดร.มัลลิกาเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยนะ เห็นมาทุกอย่างสารพัดสารเพ แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยว่านักกีฬาไทยโดนจับโกงอ่ะมึง โอ้ยกูปวดหัวมากเลยซีเกมโดนจับโกง กีฬา ROV หรือว่ากีฬา scammer scam เกมอ่ะ โอ้ยยุ่งแล้วเธอเอ้ย เธอเข้าใจปะ ตอนนี้นะ feed ไปตรงไหนนะเต็มไปหมดเลยอ่ะซีเกมอ่ะ เธอเข้าใจปะ เต็มไปหมดเลยทำไงดีวะ โอ้ขายหน้าขายตาไปหมดเลยอ่ะเธอเข้าใจปะ ใจสลายกันหมดเลยอ่ะตอนนี้ เธอเข้าใจปะ ทุกคนใจสลายกันหมดเลยตอนนี้
สมรภูมิ ROV กลายเป็นประเด็นขัดลอย0-3 เกมร่วงลงมาสายล่างต้องมาตัดเชือกกับสปป.ลาวเพื่อหาตั๋วใบสุดท้ายกลับไปล้างตากับเวียดนามในรอบชิงเหรียญทองแต่ประเด็นมันไม่จบแค่ผลแพ้ชนะในสนามนี่สิครับพินดราม่ามันเริ่มโชยขึ้นมาตั้งแต่ค่ำวันที่ 15 ธันวาคมเมื่อกิฟมีอาคิสหนึ่งในแกนหลักของทีมได้โพสต์ข้อความสั้นๆเล่นเอาสะดุ้งกันทั้งไทม์ไลน์บอกว่าพอรู้แล้วก็ใจสลายแต่ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดแฟนคลับก็งงกันเป็นไก่ตาแตกครับว่าเกิดอะไรขึ้นตัดภาพกลับไปในไลฟ์การแข่งขันมีช็อตหลุดที่โตเกียวเกิลนางสาวนภัสวราสินเผลอชูนิ้วกลางออกกล้องก่อนที่เธอเนี่ยจะโดนเปลี่ยนตัวออกดื้อๆในเกมที่ต้องเจอกับเวียดนามแล้วหลังจากนั้นในโลกโซเชียลก็เริ่มลือกันถึงครับว่ามี player คนหนึ่งของทีมติดตั้งโปรแกรมควบคุมหน้าจอจากเครื่องอื่นซึ่งถือเป็นโปรแกรมต้องห้ามหรือพูดง่ายๆครับสืบไปสืบมาเนี่ยพบว่าตลอดระยะเวลาของการเก็บตัวมากกว่า 6 เดือนน้องโตเกียวเกิลเนี่ยให้คนอื่นเล่นแทนมาตลอดจนกระทั่งมาถึงศึกซีเกมครั้งนี้ก็ด้วยติดทีมชาติมาด้วยฝีมือใครที่ไหนก็ไม่รู้แบบนี้ส่อแววจะโดนแบนยาวแน่นอนครับช่วงเช้าของวันนี้เจนนี่เอสอีกหนึ่งสมาชิกของทีมก็มีการโพสต์ดึงสติแฟนๆว่าวันนี้ขอโฟกัสการแข่งโฟกัสหน้าที่ของตัวเองก่อนอ่านทุกคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะออกมาพูดเรื่องนี้บรรยากาศในทีมต้องบอกว่าตึงเปรียครับเพราะว่าต้องลงแข่งกับสปป.ลาวตอน 10 โมงเช้าเพื่อชี้ชะตาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถัดจากนั้นสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยหรือ TESF ได้ออกแถลงการฟาดเปรี้ยงยืนยันคำตัดสินลงโทษนางสาวนภัสหรือโตเกียวเกิลให้พ้นจากการเป็นนักกีฬาทีมชาติชุดซีเกมทันทีสาเหตุที่มีการระบุเอาไว้นั่นก็คือการกระทำความผิดตามมาตราที่ 9.4.3 ของคู่มือเทคนิคอีสปอร์ตโดยใช้ซอฟต์แวร์ของบุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือการดัดแปลงฮาร์ดแวร์ในระหว่างการแข่งขันทางสมาคมยืนยันเสียงแข็งว่ายอมรับผลการตัดสินนี้เพราะหัวใจของกีฬาคือ fair play หรือความยุติธรรมและจะมีการสอบสวนภายในเพื่อยกระดับมาตรฐานจริยธรรมของนักกีฬาไม่ให้เกิดเรื่องงาม
สรุปเลยนะคะ พูดยาว นักกีฬาไทยวัยรุ่นคนหนึ่งเจนซี โกงการแข่งขัน โดยการ ผิดข้อบังคับการกีฬาข้อที่9กว่าๆหรืออะไรประมาณนี้ ของเกมการแข่งขันนั่นก็คือ ใช้แอปพลิเคชันที่โหลดใส่หน้าจอตัวเองแล้วก็ ง่ายๆก็คือให้คนอื่นเล่นแทนอ่ะ ให้คนอื่นเล่นแทนอ่ะนึกออกใช่ไหมเขาเรียกว่า โกงในเกม เกมนี้โกง ตอนนี้ก็เลยถูกไล่ออกจากการแข่งขัน แล้วก็ รู้สึกมีการตัดสินมาแล้วจาก สมาคมหรือว่าสนามแข่งขันว่า แบนตลอดชีวิตไม่ได้เล่นอีกตลอดชีวิตส่วนทีมชาติไทย นะคะ ส่วนทีมชาติไทย พอตัดนักแข่งคนนี้ออก ส่วนที่เหลือก็แข่งต่อในแมตช์ต่อไปแต่แมตช์ต่อไปดิฉันก็ไม่ได้ดูแล้วก็ ROV เนี่ยมันเป็นเกมมันเป็นการแข่งขันที่มันจุเข้าในซีเกมแล้วมันเป็นกีฬาที่วัยรุ่นมากๆอ่ะ มันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการเล่นเกมอ่ะแข่งขันในเกม การต่อสู้ วัยรุ่นจะเล่นกันเยอะมากแล้วก็กีฬาชนิดนี้ก็ถูกบรรจุเป็นซีเกม นะคะแล้วตอนนี้ก็เลย ถูกตัดออกจากการแข่งขันโถน้องเอ้ยปวดหัวจริงๆนะ คือการที่คัดทีมชาติมาโดยการให้คนอื่นเล่นแทนเก็บตัวอยู่ประมาณเป็น8เดือน9เดือน10เดือนเนี่ย คือมันควรจะต้องมีสำนึกนะแต่ขณะเดียวกันพอเข้าไปสู่การกีฬาระดับนานาชาติเนี่ยเสือกไปโกงอีกเนี่ยโอ้ ยุ่งเลยชื่อเสียงประเทศไทยแบกไปจบเฮกันหมดเลย นะ คิดได้ยังไง คิดได้ยังไงเธอแทบไม่น่าเชื่อนะเด็กรุ่นใหม่อ่ะปกติเนี่ยเขาแฟร์เกมกันนะคือเขาเล่นกันแฟร์เด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่มีเด็กอยู่คนนึงเนี่ยเสียทั้งก๊วนเสียทั้งแก๊งเสียทั้งสมาคมเลยอ่ะ เธอก็จะมาแล้วก็ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือสมาคมทำไมไม่คัดกรองนี่คือปัญหานะ ปัญหาคือทำไมสมาคมไม่คัดกรองบุคลากรคนติดทีมชาติอ่ะคนติดทีมชาติเนี่ยมันต้องคัดหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นวินัยไม่ว่าจะเป็น ทักษะความรู้ฝีมืออะไรต่างๆอ่ะ นี่กะโหลกกะลา กะโหลกกะลามากเลยอ่ะ กะโหลกกะลามากเลยคือแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เธอรู้ไหมว่าการแข่งขันซีเกมมีมาเป็นครั้งที่33แล้วอ่ะมันเป็นกีฬาการแข่งขันนานาชาติแล้วก็แข่งกันตั้ง33ครั้งแล้ว33ปีแล้วอ่ะแล้วนี่เธอเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีมานี่เองอ่ะเธอทำให้การแข่งขันชื่อชั้นประเทศไทยเสียหายภายในพริบตาเดียวเพราะว่าการโกงเนี่ยมันน่าอายมากๆเลยอ่ะนี่ถ้าเกิดเธอจะโตไปยังไงวะนี่กูงงมากเลย นะขนาดอายุไม่กี่ขวบเนี่ยมึงเริ่มโกงตั้งแต่ตอนอายุไม่กี่ขวบเนี่ยมึงโตไปเนี่ยมึงจะยังไงวะเนี่ย โตไปมึงจะเป็นยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห นี่แบบแล้วก็ไม่ใช่บอกว่าโชคดีที่จับได้นะมึง คือแบบหน้าขายหน้าหน้าอับอายมันควรจะจับได้ตั้งแต่ตอนที่คัดเลือกทีมชาติแล้วไม่ควรจะติดทีมชาติมาตั้งแต่ต้นเลย สมาคมก็ดีเรื่องอะไรก็ดีนะคุณผ่านมาได้ยังไงเนี่ยอีสมาคมการกีฬาเนี่ยฮะ สมาคม ROV เนี่ยคุณผ่านมาได้ยังไงอ่ะคุณไม่ใช่แค่ลงโทษอีเด็กที่โกงนะต้องลงโทษนายกสมาคมด้วยนะต้องลงโทษคณะกรรมการคัดเลือกการแข่งขันนักกีฬาทีมชาติของ ROV ด้วยนะ ฉันจะบอกให้นะ ต้องลงโทษด้วยนะ ต้องลงโทษสมาคมต้องลงโทษตัวเองแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศแต่เดี๋ยวกูจะบอกการผู้ว่าการกีฬาเลย ผู้ว่าการกีฬาจะต้องลงโทษสมาคมด้วยทางใดทางหนึ่งนะ สมาคมนี้เนี่ย ทำให้การเสียหายทั้งซีเกมเลยโอ้ยบ้านนี้เมืองนี้ประเทศกูแข่งซีเกมงบประมาณก็เยอะ เปิดการแข่งขันก็ห่วย การแข่งขันก็ปรากฏว่าสนามก็เตรียมความพร้อมไม่ดีการประชาสัมพันธ์ก็ไม่มี โอ้โหแต่ละเรื่องมันขี้หมกจกกระเปดหมดเลยแต่ละเรื่องเกินจะบรรยายเลยการแข่งขันซีเกมประเทศไทยเป็นเจ้าภาพมาไม่รู้กี่เกมแล้ว รอบนี้เป็นรอบที่แบบว่าเจอสารพัดเรื่องจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยปวดหัวจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยได้ยังไงวะมึงไปอ่านมึงไปดูหนังอะไรมากมาไปป่ะ ไปดูหนังมากไปไหมอีน้อง ฮะอีเด็กเปรตนั่นน่ะเธอไปดูหนังมากไปไหม หรือเธอไปดูละครมากไปหรือเปล่าเธอไปดูหนังไอ้อะไรนะ โกงความตายอะไรนั่นน่ะเธอไปดูหนังมากไปหรือเปล่าอีน้อง ดูหนังมากไปไหม โกงเหมือนในหนังเลย ฮะ ลักไก่ช่วงชุลมุนโอ้ยอีเปรตเอ้ยเสียชื่อเสียเสียงเสียชั้นหมดเลยมึงโตมาเนี่ยมึงจะเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ โอ้ยวุ่นวายก่ายกองหมดเลยลูกไข่หลานใครวะมึงเอาไปอบรมสั่งสอนด้วยนะพ่อแม่โคตรเง่าอ่ะ คือมัน นี่ที่กูด่านี่ยังเบานะประชาชนเขาด่ากันทั้งประเทศเลยนะและที่สำคัญที่สุดเด็กทำผิดมึงไม่ด่ามึงไม่ตัดสินไม่ได้นะอีพ่ออีแม่กลับไปไม่นั่งไปนั่งไม่นั่งโอเอะไม่นั่งโอโอไม่เป็นไรโอไม่เป็นไรไม่ได้นะ จะบอกให้อีเด็กเปรตเนี่ยเสียหายทั้งห้องเลยเสียหายทั้งประเทศชาติบ้านเมืองหมดเลย อีเด็กเปรต แม่ แล้วดูสิเพื่อนร่วมทีมร้องไห้กระจองงอแงกันหมดเลย ฮะ อายุยังไม่เท่าไหร่ฝึกโกงได้ยังไงตั้งแต่เด็กฮะ แล้วอีกคนที่เล่นให้มันน่ะมึงไม่รู้จักสำนึกสำเนียกเหรอแล้วอีกคนที่เล่นเก่งกว่าทำไมไม่ไปคัดทีมชาติ ไอคนที่สแกมให้มันน่ะ ถ้าเกิดมึงเล่นเก่งกว่าทำไมมึงไม่ไปคัดทีมชาติแล้วอีเด็กเปรตเนี่ยไปคัดทีมชาติทำไม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยสมาคมกีฬา เวลาคุณเนี่ยเอาใครเข้าไปติดทีมชาติเนี่ยมึงจะมานั่งโกงกันเข้าไปติดเหมือนกันกับที่นักการเมืองมันโกงกันเพื่อ จากการเลือกตั้งมึงเอาตัวอย่างนักการเมืองโกงไม่ได้นะ กีฬาเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวที่มันปลอดภัยนะสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนน่ะแล้วคุณจะไปส่งเสริมให้เยาวชนน่ะโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองโกงแผ่นดินนี่มึงจะโกงนานาชาติอีกอ่ะมันไม่ได้นะจะบอกให้นะนิสัยเด็กอ่ะ แป๊บแป๊บยกนิ้วกลางแป๊บแป๊บยกนิ้วกลางแปลว่าอีเนี่ย มันไม่ใช่สมัครจะมาเป็นนักกีฬามันสมัครในการที่จะ มาเอาแสง แป๊บแป๊บยกนิ้วกลางแป๊บแป๊บยกนิ้วกลางเอาอีนี่มึงอยากได้กระบวยมึงก็ออกไปไม่ใช่มานั่งติดทีมชาติ ไม่ได้มาแข่งขันมึงอยากได้กระบวยแป๊บแป๊บมึงยกนิ้วกลางแป๊บแป๊บยกนิ้วกลางมึงอยากได้กระบวยมึงไม่ได้มาจะมันติดทีมชาติเสียชื่อเสียชั้นประเทศชาติบ้านเมืองหมดเลยอีเด็กเปรตเอ้ย อีห่า เล่นกีฬาอยู่เสือกไม่มีสมาธิไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไม่มีมารยาทไม่มีกาลเทศะหาอะไรสักอย่างหนึ่ง พ่อแม่มึงไม่สั่งไม่สอนเดี๋ยวกูเนี่ยจะสั่งสอนให้เองไอ้อีเด็กเปรต อีห่า เสียชื่อเสียชั้นประเทศชาติบ้านเมืองหมดเลย แล้วมึงอย่าบอกนะว่ามึงไม่ได้โกงอ่ะเขาจับออกขนาดนั้นน่ะก็มึงโกงจริงอ่ะเขาตรวจสอบกันหมดแล้วแล้วก็แบนไม่ให้เล่นไปตลอดชีวิตตั้งแต่หมอยมี ตั้งแต่หมอยขึ้นจนกระทั่งหมอยงอกเนี่ยมึงก็จะไม่ได้เล่นอีกแล้วเข้าใจไหม อีห่าเขาเป็นนักกีฬานี่กูนี่ดร.มัลลิกาเนี่ยในฐานะอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะ เฮ้ยพวกกูเล่นมาจนแก่ขณะเดียวกันพวกกูไม่เคยทำให้ประเทศชาติแย่ขนาดมึงเลยนะอีเด็กเปรตอ้าวอีห่าใครไม่ด่ากูด่าแม่งเลย พ่อแม่มึงกลับบ้านไปแล้วพ่อแม่มึงโอนะกูเนี่ยจะด่าพ่อแม่มึงให้อีกทีนึง อีเปรตนี่ แล้วโค้ชเอ่ยทีมเอ่ย นักกีฬาร่วมกันเอ่ยไม่มีใครด่ามึงนะกูเนี่ยจะนั่งด่ามึงอยู่เนี่ยกูจะด่าสัก3 วัน แล้วนี่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะ จะต้องไปเอาเนี่ยนะ ไอคนที่เล่นแทนนะมันเป็นใคร ไอคนที่เล่นแทนมันเป็นใคร อีหาอีเปรตนั่นมันเป็นใคร เอามึงเจ๋งจริงมึงเจ๋งกว่ามึงจะไม่ มาคัดทีมชาติ เจ๋งกว่าทำไมไม่มาคัดทีมชาติ ฮะมึงเจ๋งกว่ามึงก็มาคัดทีมชาติสิถ้าเกิดมึงจะเล่นอีนี่ มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร โอ้อีห่าแบกบ้านแบกเมืองประเทศชาติบ้านเมืองก็อยู่หน้าสิวหน้าขวานเสือกไปโกงในการเล่นกีฬาอีห่าควายเอ้ย กีฬา ROV ซีเกมเรื่องการเล่นไอ้สแกมเกมอะเกม <coughs> การแข่งขันเกม
หน้าแบบนี้ซ้ำรอยได้
การแข่งขันเล่นเกมอะนะคะถูกจับฟาวเพราะว่านักกีฬาไทยท่านนี้เป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งประมาณเจนซีและทีนี้ก็เป็นคนชอบยกนิ้วกลางอยู่เป็นประจำนะชอบยกนิ้วกลางอยู่เป็นประจำไม่รู้จะมาแข่งขันหากระบวยอะไรของมันถ้าเกิดอยากได้กระบวยก็น่าจะไปเอากระบวยไป นะปรากฏว่าก็ปรากฏว่าทีนี้ระหว่างนั้นก็เป็นที่สังเกตอีกหลายอย่างและในที่สุดกรรมการเขาก็จับได้ปรากฏว่าโกงการเล่นเกมโดยการสแกมเอาตัวแอปเข้าไปในมือถือแล้วก็ให้คนอื่น control มือถือตัวเองแล้วก็เล่นแทนอ่ะ การแข่ง ROV เนี่ยมันจะต้องใช้ control โดยใช้เครื่องกลางแต่ปรากฏอีเนี่ยปรากฏว่า เอาเครื่องตัวเองเนี่ยนะคะ เข้ามาสวมประมาณนั้นนะคะโดยสรุปคร่าวๆประมาณนี้แหละ กีฬาชนิดนี้ดร.มัลลิกาก็ ไม่ได้ถนัดกีฬาชนิดนี้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ากีฬานี้เป็นกีฬาใหม่ที่บรรจุไว้ในกีฬาซีเกมแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็เล่นกันแบบแฟร์ๆแต่ปรากฏนักกีฬาไทยท่านนี้เนี่ยอีนี่ไม่ต้องเรียกว่าท่านนี้นักกีฬาไทยอีเด็กเปรตนี่ปรากฏเสียชื่อเสียงหมดทั้งประเทศเลยทีนี้นะคะระหว่างที่นะคะ นักกีฬาระหว่างที่ประเทศไทยนะคะทางฝั่งของกลยุทธ์กลศึกเขาก็ลบกันอะไรกันแต่พออีเด็กเปรตนี่ปรากฏไปเสียชื่อเสียเสียงเสียชื่อประเทศหมดเลยนะคะเราแข่งกีฬาซีเกมมาเอเชียนเกมมาเราไม่เคยเลยนะที่จะมาโดนจับฟาวแบบเนี้ยเราไม่เคยเลยโดบยาโดบยาแล้วเข้าไปแข่งนะนักกีฬาไทยเราไม่เคยเลยเราตรวจกันละเอียดมากดิฉันคิดว่าอันเนี้ยโทษเด็กอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโทษโค้ชแล้วปล่อยออกมาได้ยังไงแล้วก็ต้องโทษสมาคมเนี่ยปล่อยออกมาได้ยังไงคือตอนนี้มันมีกีฬาสมาคมกีฬาหลายๆสมาคมนะ สมาคมกีฬาหลายๆสมาคมนะที่แบบคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติเนี่ยในลักษณะที่บางทีใช้เส้นใช้สอยใช้น่อนใช้น่อยนะคะคือไม่ใช่สมาคมนี้สมาคมเดียวมันมีหลายสมาคมนะคะเวลาคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติอ่ะ ใช้สารพัดบางทีอ่ะนะคือมันเริ่มจะเน่าเฟะนะแล้วก็มีผลประโยชน์กันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเพลาๆบ้างนะพวกเธอกีฬาคือกีฬาเป็นยาวิเศษนะไม่ควรจะไปหาแดกในวงการสมาคมกีฬาต่างๆนะมันสงสารนักกีฬานะเข้าใจไหม แล้วสงสารนะแล้วก็จะใครจะเล่นกีฬาจะเข้าไปโกงอ่ะมึงก็ไม่ควรจะเข้าไปติดทีมชาติตั้งแต่ต้นเพราะว่านะคะเวลาจะโกงการเล่นเกมเนี่ยนะมึงอยู่ปกติธรรมดาบนโลกออนไลน์มึงอาจจะโกงเพื่อนได้นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะเวลาไปอยู่ในระดับสากลนานาชาติเนี่ยเขาไม่ถนัดการโกงของคุณดังนั้นเนี่ยคุณอย่าเอาอาการขี้อวดขี้โกงเนี่ยไปนั่งใช้บนเวทีโลกเวทีนานาชาติโอ้ยอีควายเอ้ย ใครไม่ด่ากูจะด่า อย่ามาร้องไห้งอแงนะมึงอีเด็กเปรตอีห่า อีกแป๊บหนึ่งมันก็โตแล้วตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ด่าตอนเนี้ยแม่งก็จะมีคนเอาแบบมันอีกเยอะแยะมากมายเด็กไม่ดีก็ต้องด่าเดี๋ยวนี้เด็กไม่ดีเนี่ยเอาไม้เฆี่ยนตีไม่ได้เด็กไม่ดีเอาไม้แส้ตีไม่ได้ครูฝ่ายปกครองตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลยเด็กไม่ดีเนี่ยเอาไม้เฆี่ยนไม้ตีเหมือนเด็กสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้นะสมัยก่อนกูยังโดนตีอยู่เลยครูฝ่ายปกครอง ไม้เรียวหวดฟิตฟิตฟิตอยู่เลยสมัยนี้เนี่ยหวดน่องของลูกใครไม่ได้เดี๋ยวอีแม่อีพ่อเนี่ยโอ้โหโวยวายตีหาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่เป็นไรด่าได้ถ้าเกิดด่ามันไม่ได้ก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันนั่นแหละ คือทำเข้าไปได้ยังไงอ่ะคนเราอ่ะ แล้วตอนนี้มันยุติแล้วจ้ะเขาสอบกันหมดแล้วจ้ะเขาจับผิดได้เขาก็เธอโกงจริงๆจ้ะ เธอโกงจริงๆจ้ะลูกเธอโกงจริงๆจ้ะ มึงโกงข้อสอบที่โรงเรียนเนี่ยโอเคเต็มที่ครูแค่ปรับออกหรืออะไรก็ตามแต่เต็มที่มึงโกงระดับที่มึงแบกบ้านแบกเมืองแบกธงชาติไทยไป ธงชาติไทยแม่งติดอยู่หน้าอกแม่งมึงเสือกไปโกงในนามทีมชาติไทยอีควาย อีห่า ใครสอนให้มึงโกงอีเปรต อะไรเลยแม่งโกงละนี่ถ้าเกิดเติบโตไปมึงไม่โกงบ้านโกงเมืองโกงบริษัทโกงองค์กรโกงนั่นโกงนี่ฮะโตไปยังไม่ทันโตแล้วแม่งเสือกโกงแล้ว น่าอับอายขายขี้หน้าที่สุดโอเคนะตามนั้นแหละนะด่าพอสังเขปแล้วก็พวกสมาคมชมรมอะไรทั้งหลายเนี่ยฉันบอกก่อนเลยนะลงโทษเฉพาะอีเด็กเปรตเนี่ยไม่ได้นะต้องลงโทษทั้งสมาคมเลยนะสมาคมอะไรมึงปล่อยมาได้ยังไงใครเป็นคนพาไปคัดทีมชาติมึงปล่อยมาได้ยังไงแล้วก็ไอ้พวกโค้ชมึงปล่อยหลุดไปได้ยังไงเด็กเนี่ยมันสังเกตเห็นตั้งแต่สันดานแล้ว มีคนบอกว่าจะจำหน้าไว้มึงจะจำหน้ายังไงเดี๋ยวอีกแป๊บก็ไปเปลี่ยนจมูกใหม่มึงจะจำได้ไงล่ะเดี๋ยวนี้เด็กมันทำจมูกกันทั้งนั้นอ่ะ มึงจำหน้ามันไม่ได้หรอก